สวัสดีครับ เราทีมงานรุกฆาตลาดกระบังครับผม วันนี้ก็มาไลฟ์สดการแข่งขัน ชิงแชมป์ หมากรุกออนไลน์ครับผม จังหวัดกาญจนบุรีอ้าว <laughs> ฝั่งฝั่งขาวนี่ก็ น้องจิรายุจากอนุบาลศรีสวัสดิ์ครับ ส่วนฝั่ง ดำก็คือ อ่าน้องพรทิพย์ใช่ไหม อ่าใช่ใช่ใช่
อ่า เอาแล้วมาดู น้องๆเยาวชนเรามา แสดงความสามารถกันนะครับผม
เสียงซ่าแน่เป็นเสียงพัดลม <laughs> พัดลมคอมหรือเปล่า
ความแรงเหรอ
คอมแรง
ความแรงอ่ะ
พัดลมคอม
ความแรงความแรง ไม่ไม่แน่ใจ ก็มันยังยังฟ้าผ้าอยู่นิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไร แต่รอบที่เราไลฟ์มันไม่มีเสียง
ไม่มีใช่ไหมไม่แน่ใจเป็นเพราะอะไร
รอดูครับผม
อ่า
บอกไปได้ ผมมันเดินเดินมันใจผมเลย
นี่โหแก้ได้สวยครับ
สวยครับสวยเลยแหละ เยี่ยมเลยแหละฟรีเลย
เรียบร้อยครับเม็ดฟรีไปหนึ่งตัวครับผม
โดนเม็ดฟรีเลย น้อง ดุใช้ได้เลยนะ เอาให้พี่เอิร์ธลงไปเล่นกับน้องพี่เอิร์ธพอไหวไหมครับเนี่ยโอ้โห
โอ้โหขอยอมแพ้น้อง
ทำแพ้ รุ่นเก่ารุ่นเก่า เนี่ยเป็นไงไม่รีบกินด้วยเห็นป่ะ
<laughs> อ่า
เออ ไม่รีบกินด้วย
ไม่รีบครับผมจังหวะนี้
เนี่ย มาข้าวมี ลามีฮาคิราชันในอนาคต เนี่ยพี่ช้างเนี่ยพี่ช้างเอาน้องไปปั้นเลยแล้วผมติดต่อให้เนี่ยน้องแบบเดินดีจริง
นี่
เนี่ยไม่รีบกินด้วยเห็นป่ะ มันเล่นเปิดลงเปิดลุก เนี่ยเราต้องให้แบบพี่ช้างพี่ช้างบอกน้องมีฮาคิราชันแล้ว ถือว่าเป็นเด็กที่ผมว่ามีความสามารถพอตัวเลยนะครับเนี่ยเพราะว่า เรียกว่าอะไรอ่ะ ปกติเนี่ยเด็กๆเรา จะรีบกินใช่ป่ะเบียร์ใช่ไหมเมื่อตอนนี้เออร้อนแบบครูสอนมาก็ได้เปรียบข้ามากแล้วก็
อ่าใช่ครับใช่
<laughs> พี่ช้างชอบชอบมาปั้นเด็กมหาลัย เบียร์ไปเบียร์ไปเดี๋ยวพี่ช้างปั้นให้ เดี๋ยวเราผมว่าตอนเด็กๆแล้วผมได้เปรียบข้าวมากนี่ผมกินอย่างเดียวเลยนะถ้าถ้าถ้าเป็นผมนะ โอ้น้องนี่ยังอายุยังน้อยเนี่ยแบบเขาเรียกว่าอะไรพิจารณาไม่รีบกิน
ถือว่าเดินเดินดีมากนะสำหรับน้อง
อืมแบบ
ขาวครับผม
อ่าแววแบบ แววดาวรุ่งเลยอะ กระทุงลุกเข้าไปตาเดียวในโลกหรือไม่ก็เหลือตัดแต่คิดว่าผมไม่เหลือตัด อ่ากระทุงลุกอ่ะจบ
อืมจบ
หรือเปล่า
หรือเปล่า
เออโลกี ยอด เอาแล้ว ขุน
ยังไงฮะจังหวะนี้ยังไงครับ
เริ่มยาก โอ้โห รับ ควับเข้าไป โอเคน้อง จิรายุ ไปนะครับผมกระดานนี้อย่างสวยงามจนด้วย เรือสองลำบนเม็ด แต่จริงๆก็เรือแค่เรือสองลำก็พอเรือมันกั้นอยู่อืม
น่ะ
สวยงามครับ อืม พี่เอิร์ธแล้วรูปขึ้นยังไงครับผมน้องอีกช่องหนึ่งเขามาถาม
อะไรนะ
เอารูปขึ้นไลน์อ่ะแบบเนี้ยแบบเนี้ยเออพี่เอิร์ธกำลังดีเลยอ่ะเป็นรูปขึ้นไลน์ในไลน์เลยอ่ะ
รูปขึ้นในไลฟ์เหรอ
อ่ะฮะให้ทันตอนแข่ง
อ่าขึ้นยังไงให้ทันตอนแข่ง ก็คือแก้แก้ไปเรื่อยๆอะ
เมื่อไรจะพูด รอบหน้า
<laughs> อ่าจบไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวรอ เริ่มเกมสองเนี่ยครับ
จบไปแล้ว ใครชนะ
สีดำเป็นฝ่ายชนะไปครับผม
โอ้มัน ชนะใช่ป่ะซูโม่แพ้
อ่า
ซูโม่ซูโม่น้องซูโม่เหมือนนักซูโม่เลยน่ารักดี ผมชอบ
น้องธิติพัฒน์นะครับมา
สุดยอดครับโอ้โหมันเหมือนกันนะ เดินไวนะเดินไวเด็กๆก็อาจจะแบบ เดินไวกันนิดนึงแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
ตา
มันดีเหมือนกัน
ตาแรกนี่น้องอภิสิทธิ์นี่เดินฝั่งขาวนะครับลืมบอกไป เอ้ยอ่าใช่ครับน้องอภิสิทธิ์เดินฝั่งขาว
อ๋อสลับกันใช่ป่ะสรุปซูโม่ชนะหรือไงเราใส่รูปผิด
อ่าใช่ครับ น้อง อ่าน้องธิติพัฒน์นะครับน้องธิติพัฒน์เดินฝั่งดำ
บ้านนาสวนเอาน้องเดินเร็วมากเลยนะ อันนี้น่าจะ น่าจะเป็นรอบสุดท้ายนะครับของรุ่นมัธยมต้นนะครับ รอบที่ห้าโดยผู้นำตาม pairing ก็คือว่า มี สามจุดห้า สุภากรสวัสดิ์กรุณนะพบวลิศลาทองเมืองก็คือเนี่ยครับสามคะแนน เท่ากับว่าสีขาวต่อเสมอเป็นแพ้นะครับ อ่าสีดำครับต่อเสมอเป็นแพ้ให้ ถ้าสีดำชนะนี่มีสิทธิ์ลุ้นแชมป์นะครับแต่อีกคู่หนึ่งก็มีนะครับละพีพัฒน์จำปาแก้วทุ่งนาบ้านทุ่งนาหรือบ้านทุ่งนา สามคะแนนพบกับสุรศรีนาสวนรังสีนะครับก็มี สามจุดห้า คะแนน
กระดานนี้คือคว้าชัยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับดูแพริ่ง ก็ สีขาวก็ต้องแก้ไขนะเพราะว่าเบี้ยตรงกลางมันเนี่ยขาดอยู่จังหวะนี้
จังหวะนี้ตัดกลางเข้าไปแล้วครับ
เออเขายิงกินม้าเข้ากลางดีกว่าเอาม้าตัวที่โดนถูกเบี้ยไล่กินเข้ากลางเห็นไหม
แต่จังหวะนี้ก็ทำผมว่าจังหวะนี้ทำให้คนดำเนี่ยเสียจังหวะเหมือนกันนะครับ
นั่นจะจะเมื่อกี้เนี่ยถูกไหมครับแล้วเขากินเบี้ยมาเราอย่าเพิ่งกินต่อสีดำนี่พูดถึงสีสีดำนะสีดำกระโดดม้าไปกินเบี้ยตรงกลางเลย เนี่ยจะเป็นแต้มมากกว่า
อ๋อ ได้เหมือนกันนะครับ
นะครับเบี้ยสูงขาย
อ๋อ
แต่ทีนี้ทีนี้ ทีนี้ไม่ได้แล้วเพราะจะไล่โคนละ
จังหวะเดินก่อนเดินหลังพอดีเลยครับ
สีขาวดู เฮ้ยจังหวะนี้ จังหวะนี้สีขาวก็พลาดครับโดนกินเบี้ยฟรีเลย
น้องมองจังหวะตาค่อมอยู่หรือเปล่าครับพี่
อย่างนี้ อย่างนี้ก็ พี่ก็ยังแต่เบี้ยสูงตรงนั้นมันมันสะกดโคนกับเม็ดไว้นะครับ
อ่า
แต่แต่คือจังหวะนี้คือท่านพี่ยอม
แต่มันมันเสียไปก็ไม่ดีนะ
เออคือคือความจริงอ่ะมัน มันอาจจะได้ค่อมไปตั้งนานอ่ะ ไม่แบบนี้ครับโอ้โห ม้าฟรีหรือเปล่า
อ้าวเหมือนจะตัดสินใจผิดทั้งคู่นะ
เห็นไหม อืมน่าสนใจ อันนี้ก็ต้องต้องต้องดูครับ
ถือว่าเป็น
ต้องดูว่าหมากมันชุลมุน
ถือว่าอ่านหมากสูสีกันนะผมว่าคู่นี้
อืมเขาเดินดีทั้งคู่นะครับ นี่เป็นรุ่นมัธยมแต่ว่า ต้องให้เกียรติต้องให้เครดิตให้เครดิตสุภากรนะครับของบ้านนาสวนเพราะว่า เขาเล่นมานานกว่าเล่น เล่นมาตั้งแต่น่าจะประถมนะครับ
อ๋อ
รอคอยลงแข่งตลอด ตรงนี้ ตอนนี้สีดำไม่ดีนะครับเพราะว่า เพราะว่าถูกอืมตรงเนี้ย ต้องต้องไปดูในแพริ่งครับจะจะจะเห็นชัดเจนเลยว่า ตอนนี้บริสลานั้นเป็นเป็นรองอยู่ครึ่งคะแนนจะแชมป์ก็ต้องชนะนะครับเสมอไม่ได้เสมอเพราะก็โดนนำโดนนำอีกครึ่งหนึ่ง
สิ่งทุกอย่างก็ต้องขึ้นอยู่กับกระดานนี้
อืมกระดานนี้เสร็จแล้วก็ต้องไปวัดนะครับวัดอีกว่า อีกคู่หนึ่งอ่าถ้าคะแนนเท่ากันมันก็ต้องวัดได้ไทเบรกแหละ
โอ้โห แย่หน่อยนะไทเบรกนี่คะแนนวัดดวงนะ
แต่ว่าคือ เออไทเบรก ของรายการนี้น่าจะเป็น อ่านับ บุชโชนะครับบุชโชนำ
ชกนำก็
แล้วก็โปรเกส โปรเกสแล้วก็เบอร์เกอร์นะครับ เอ่อ บุชโชคือคะแนนคู่ต่อสู้เนี่ยครับสมมุติว่า เนี่ยอ่าสมมติ บริสลาเนี่ยเจอสุภากรถูกไหมครับ
ครับ
แล้ว เอ่อ สุภากร ไปชนะปุ๊บเนี่ยอะไรก็แล้วแต่วริศราเนี่ยมีคะแนนสุดท้ายเลยคือ สามคะแนนเนี่ยตรงเนี้ยมันก็คือบุโชหนึ่งคน
ใครแพ้ก่อนแพ้หลังอย่างเงี้ยเหรอครับ
ก็คือหนึ่ง
ประมาณนี้ไหมครับ
อ่าบุโชยังยังไม่ใช่นะมันต้องเป็น progress ในส่วนนั้นเขาเรียก progress
อ๋อโอเคครับ
ถ้า progress นี่คือใครชนะมาก่อนก่อนเนี่ยจะดีจะจะมีคะแนน progress ดี นะครับ ก็เดี๋ยวเก็บเอาไว้ดู <laughs> พรุ่งนี้ก็จะมีอาจารย์ลำลึกธีรพงศ์หรืออาจารย์ต่อปากน้ำครับ
เดี๋ยว
ไอ้ก็
เขามา มาช่วงไหนนะครับพี่
อ่าเดี๋ยวต้องต้องต้องดูนะครับ แล้วก็ท่านด็อกเตอร์นะครับ
ครับครับ
จะจะดูอ๋อลุกจนแล้วครับ สีขาวลุกจนเลยเนี่ยยาวไขว้เลย
อ่าโอ้โหลุกจนท่าสวยงามด้วยครับ
อืม จังหวะนี้เดินดีมากเลยนะครับ สีขาวนี่มี มีสองเรือ โอ้โห เยอะได้เปรียบเยอะนะครับ สีสีขาวนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าสีขาวชนะ สีขาวจะเป็นสี่คะแนนนะครับ สุรศรีก็จะเหลือสามจุดห้าคะแนน อืม ตรงนี้ตรงนี้ถ้าสมมุติว่า เราเรารู้กฎกติกานะครับ เราก็ใช้เอาม้าไปกินเบี้ยคว่ำหนึ่งตัวเสร็จ แล้วก็ไปกินเอาเรือกินเบี้ยคว่ำมันอีกตัวงั้นให้มันนับแปด
นับแปดนี่เสร็จเลยนะครับเนี่ย
มีสิทธิ์เสมอ มีสิทธิ์เสมอกัน
กติกาน่าปวดหัวของหมากรุกไทยอะ
อืม ใช่ มีสิทธิ์เสมอกัน
มันคือเสน่ห์นะอย่างที่บอกไปหลายกระดาน
ถ้ากระดานนี้ถ้าผลออกมาเป็นสีขาวชนะคือรพีพัฒน์ชนะนะครับ คนที่ได้แชมป์น่าจะเป็นสุภากร โดยไม่ต้องวัด
นี่คือการวิเคราะห์
บุโชไม่ต้องวัดไม่ไม่ต้องไม่ต้องวัดไทยบงไทยเบรกอะไรเลยครับ เพราะว่าคะแนนหลัก ชนะชนะครึ่งแต้มเมื่อกี้สุภากรชนะเป็นสี่ครึ่งนะครับ เนี่ยถ้าสีขาวก็คือรพีพัฒน์ชนะเนี่ยก็จะเป็นแค่สี่ไม่ทันโดนเขย่งครึ่งแต้ม อืมจังหวะนี้น่าน่า
โอ้โห ตอนนี้เด็ดขาดจริงๆสีดำเอ้ยสีขาวเอ้ยสีขาว
น่าจะชนะ ใช่ครับ
โอ้โหถือว่าน้องน้องคนนี้ไม่ธรรมดานะครับน้องรพีพัฒน์นะครับ
ใช่ใช่ครับ ตรงนี้ก็อยู่ที่ถ้าถ้าเป็นเราก็เอาม้ากินโคหรืออะไรก็ได้ครับให้ให้มันให้มันเหลือแบบว่าพอดีจนก็คือว่าเหลือขุนตัวเดียวเงี้ยจะไล่ง่าย ถ้ามันไม่มีแบบว่าไม่เหลือขุนตัวเดียวเนี่ยเขาจะเรียกว่าสักกระดาน มันมันจะยาก
อืม
มันจะไล่ยาก แต่อย่างนี้คือระนาดเอกแล้วครับ โดนเรือ หนึ่งลำดักแล้วก็หนึ่งลำลุก
ดนตรีดนตรี
ระนาดเอกลุกจนแหละขุนลงเรือลุกจน
โอ้โหมัน
อืมเรียบร้อย
คิดได้ฉับไวมากเลยนะสีขาวเนี่ย
อืมลูกนี้
คุณน้องน้องคนนี้
ลูกนี้ ชนะแล้วครับเรียบร้อย
ม้วนเดียวจบเลย
แต่แชมป์น่าจะเป็นของสุภากรนะ เพราะว่ามีสี่ครึ่ง